น้ำใจไทยเพื่อไทย
ก็อาหารครับถูกปากดีครับผมแล้วราคาก็ย่อมเยาครับผม
ก็ประจำมามาทุกครั้ง ก็ต้องมากินนี่ทุกวันนะ
อร่อยแล้วก็น้ำนี่ก็จะเข้มข้น รสชาติแบบแทบไม่ต้องเติมเลยค่ะ
ร้านครัวชวนชม ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในจังหวัดชัยนาท เปิดขายในราคาที่ย่อมเยา ให้ลูกค้าได้อิ่มท้องสบายเงินในกระเป๋า จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านในละแวกนั้น โดยคุณรัชพรสาลีหรือคุณกุ้งที่เป็นเจ้าของร้านบอกกับเราว่า ขายในราคาที่ถูก เพราะอยากช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของคนในชุมชน และนอกจากจะขายในราคาที่ถูกแล้ว ยังเปิดให้คนท้อง คนพิการได้ทานฟรีอีกด้วย ซึ่งที่มาก็มาจากที่คุณกุ้งได้รู้จักกับชายที่มีสติไม่ดีผู้หนึ่งนั่นเองครับ
ทุกวันพระจะต้องไปทำบุญที่วัด ท่าช้างนะคะ แล้วก็เจอเล็กบาทเดียวเขาคือแบบสติเขาไม่ค่อยสมประกอบอะค่ะเขาล้างจานอยู่บนวัดก็จะมีพวกชาวบ้านเนี่ยค่ะรวบรวมเงินให้ตาเล็กและขากลับตาเล็กเขาก็ต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันพระแล้วก็เอาเงินเหรียญบาทอะนับมาให้เราจ่ายเรายี่สิบบาทเราก็เอาคืนกลับไปให้เล็กเขาบอกเล็กเล็กเอากลับบ้านไปเถอะเขาก็บอกขอบคุณเอาไว้ซื้อขนมกิน
ต้นทุนก็มาจากกำไรเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันของคุณกุ้งเอง หากว่าใครที่ขับรถผ่านไปมา สามารถแวะชิมกันได้ครับ เพราะนอกจากจะอิ่มท้องแล้ว ก็ยังอิ่มบุญอีกด้วย
ที่มาสนับสนุนนี่ก็คือตรงที่คนท้องทานฟรีอะไรพวกนี้แหละแล้วก็หนึ่งของแก มีตังก็ ก็จ่ายถ้าไม่มีก็เขาก็ไม่คิดตังค์อ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับคนท้องคนอะไรนะหมายถึงคนที่ไม่ท้องก็มากินได้ถ้าไม่มีตังค์เขาก็ทำให้
เรายิ่งให้เหมือนเรา ยิ่งได้อะเราได้ใจเราได้เราได้ความ ตื้นตันใจด้วยอะค่ะ มันเป็นความสุขนะคะความสุขที่แบบ เงินก็ซื้อไม่ได้
เรื่องจริงผ่านจอ